เพื่อนๆกำลังสงสัยอยู่ไหมครับว่าทำไมบางคนเวลาไดเอทหรือว่าควบคุมอาหาร และออกกำลังกายแล้ว สามารถลดความอ้วนได้เร็วมากๆ แต่สำหรับตัวเราหรือว่าเพื่อนๆคนอื่นๆ ก็อาจจะลดความอ้วนได้ช้ากว่า ยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะเลื่อนไปเจอคลิปคนที่สามารถมีซิกแพคหรือว่าลดความอ้วนได้ประมาณ 40 กิโลกรัมภายใน 6 เดือน แต่สำหรับตัวเรานะครับ ก็อาจจะลดได้แค่ 2-4 กิโลกรัมเท่านั้น และแถมนะครับ พอเราเผลอไปกินอาหารเยอะขึ้น หรือกินขนมบ้าง น้ำหนักอาจจะดีดขึ้นมาจนเราอึ้งและตกใจได้ ดังนั้นคำถามก็คือทำไมการลดความอ้วนมีความรวดเร็วไม่เท่ากัน ทั้งที่เราก็อาจจะออกกำลังกายและกินอาหารเหมือนกันด้วย หรือจริงๆแล้วเราควรจะเคร่งกับการไดเอทมากขึ้น และเปลี่ยนโปรแกรมการออกกำลังกายหรือเปล่า วันนี้ผมโค้ชเคเลยจะพาไปดูนะครับว่าการที่น้ำหนักลดลงเร็วๆ และการที่น้ำหนักค่อยๆลดลง มันต่างกันยังไง มันเกิดจากอะไร และแบบไหนยั่งยืนหรือว่าดีกว่า จะมีอะไรบ้าง ตามมาเลยครับ เพื่อนๆครับก่อนอื่นผมเข้าใจว่าถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้รีบในการลดความอ้วน แต่ก็อาจจะอดสงสัยไม่ได้ว่ามันเป็นเพราะอะไรที่ทำให้น้ำหนักและการลดไขมันของแต่ละคนไม่เท่ากัน หรือทำไมบางทีมันดูเหมือนว่าเราลดน้ำหนักได้ช้ากว่าคนอื่นมากเกินไป หรือเรากินคาร์โบไฮเดรตเยอะเกินไปและออกกำลังกายน้อยเกินไปหรือเปล่า ก่อนอื่นนะครับเราจะต้องมาทำความเข้าใจระบบเมตาบอลิซึมหรือการเผาผลาญพลังงานของร่างกายเราก่อน เพราะระบบเมตาบอลิซึมจะแบ่งออกเป็น 4 ส่วนหลักๆ นั่นก็คือ 1. Resting Metabolic Rate หรือค่า RMR ซึ่งค่า RMR ก็คือปริมาณพลังงานแคลอรี่ที่ร่างกายเราเผาผลาญระหว่างพัก และเพื่อใช้ในการอยู่รอด เช่นการหายใจการไหลเวียนโลหิต และการซ่อมแซมตัวเองของเซลล์ในร่างกาย ซึ่งพอพูดถึงระบบเมตาบอลิซึม ค่า RMR นี่แหละครับ คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่หมายถึง และค่า RMR นี้จะมีสัดส่วนมากถึง 60-70% ของอัตราการเผาผลาญพลังงานของร่างกายเราเลยทีเดียว 2 ก็คือ Thermic Effect of Food หรือค่า TEF ซึ่งค่า TEF ก็คือปริมาณพลังงานแคลอรี่ที่ใช้ในการย่อยและดูดซึมอาหารเข้าสู่ร่างกาย และนี่คือเหตุผลที่เราควรกินอาหารที่เป็นธรรมชาติหรืออาหารต้นทางเป็นหลักมากกว่า 80% 3 ก็คือ Thermic Effect of Activity หรือค่า TEA ซึ่งค่า TEA ก็คืออัตราการเผาผลาญที่เกิดจากการออกกำลังกาย ไม่ว่าจะเป็นการเล่นกีฬา การเล่นคาร์ดิโอ และการเล่นเวทเทรนนิ่งเพื่อสร้างกล้ามเนื้อ 4 ก็คือ Non-Exercise Activity Thermogenesis หรือค่า NEAT ซึ่งค่า NEAT ก็คือพลังงานแคลอรี่ที่ได้จากการเคลื่อนไหวร่างกายระหว่างวัน เช่นเราอาจจะจอดรถไกลทางเข้าห้างมากขึ้น ลุกไปดื่มน้ำทุกๆ 1 ชั่วโมง และการเดินบันไดขึ้นลง 1-2 ชั้น แทนการใช้ลิฟต์เป็นต้น ประเด็นสำคัญต่อมาก็คือทั้ง 4 ปัจจัยที่เกริ่นไปนี้นะครับ จะเรียกรวมกันว่า Total Daily Energy Expenditure หรือค่า TEE ซึ่งค่า TEE ก็คืออัตราการเผาผลาญพลังงานแคลอรี่ของร่างกายเรา 100% ใน 1 วันนั่นเองครับคำถามต่อมา แล้วทำไมพอไดเอทและออกกำลังกายไปเรื่อยๆ ระบบเผาผลาญจะทำงานช้าลง เพราะว่าเพื่อนๆจะสังเกตได้เลยว่าการลดน้ำหนักและการลดไขมันจะเห็นผลได้ดีมากๆในช่วงแรกๆ แต่พอเวลาผ่านไปสักพัก น้ำหนักอาจจะตันและไขมันไม่ลดลงได้ นั่นเป็นเพราะว่าการกินอาหารน้อยกว่าที่ร่างกายเผาผลาญหรือมี calorie deficit จะกระตุ้นให้ร่างกายประหยัดพลังงานมากขึ้น เราอาจจะเหนื่อยง่าย และไม่อยากเคลื่อนไหวร่างกายระหว่างวัน ซึ่งก็จะมีผลโดยตรงต่อค่า NEAT ที่ลดลง 2 ก็คือพอเรากินอาหารน้อยลง ร่างกายเราก็จะไม่ต้องใช้พลังงานแคลอรี่เยอะเท่าเดิม ในการย่อยและดูดซึมอาหาร หรือค่า TEF จะลดลง 3. ถ้าเรากินน้อยเกินไปหรือไม่เล่น weight training กล้ามเนื้อจะเริ่มหายไปเรื่อยๆ ซึ่งนี่จะมีผลโดยตรงต่อค่า RMR ที่ลดลงและอย่างที่เกริ่นไปครับว่าค่า RMR จะมีผลต่ออัตราการเผาผลาญของเรามากกว่า 60% คำถามต่อมา แล้วเราจะทำยังไงให้ไขมันลดลงได้ดี และระบบเผาผลาญทำงานมากขึ้นเรื่อยๆ ถึงตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่ามันเป็นเรื่องปกติมากๆที่ 1 ระหว่างการลดไขมัน กล้ามเนื้ออาจจะหายไปได้ง่ายมากๆ จนมีผลต่อค่า RMR 2. ถ้าเรากินน้อยเกินไปหรือมี calorie deficit เยอะๆ เช่นกินน้อยกว่าค่า TDEE วันละ 1,000 แคลอรี่ เราก็อาจจะลดน้ำหนักได้ดีแค่ในช่วงแรกๆเท่านั้น และเราจะเสี่ยงที่จะโยโย่ที่หลังได้ 3. คำแนะนำก็คือเราอาจจะลดน้ำหนักไม่เกินเดือนละ 3-4 กิโลกรัมดีกว่า เพราะการลดน้ำหนักเร็วๆ จะยิ่งทำให้ระบบเผาผลาญเสี่ยงที่จะทำงานช้าลงมากขึ้นได้ และ 4. การเคลื่อนไหวร่างกายระหว่างวัน หรือการเพิ่มค่า NEAT จะมีส่วนช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญได้มากขึ้น และเราไม่ควรนั่งๆนอนๆมากเกินไประหว่างวันเป็นต้นครับคำถามต่อมาแล้วทำไมบางคนลดน้ำหนักได้เร็วๆแล้วไม่โยโย่อย่างที่เกริ่นไปครับว่าการลดน้ำหนักเร็วๆจะเกิดจากการที่เรากินน้อยกว่าค่า TDEE มากเกินไป และน้ำหนักที่หายไปส่วนใหญ่อาจจะมาจากมวลกล้ามเนื้อ และมวลกล้ามเนื้อที่หายไปนี้จะมีผลโดยตรงต่อค่า Metabolic Rate ที่ลดลงเรื่อยๆ ต่อมามีการรวบรวมงานวิจัยในปี 2020 เพื่อดูว่าจริงๆ แล้วการลดน้ำหนักแบบค่อยเป็นค่อยไปที่เรียกว่า gradual weight loss และการลดน้ำหนักเร็วๆ หรือ rapid weight loss มีผลดีหรือผลเสียยังไงกับ 1. สัดส่วนของมวลกล้ามเนื้อต่อมวลไขมัน นั่นก็คือ body composition และ 2 ก็คือค่า resting metabolic rate หรือค่า RMR กลุ่มที่ 1 นะครับก็คือกลุ่มที่ลดน้ำหนักช้า ซึ่งจะลดน้ำหนักเฉลี่ยประมาณ 500 กรัมต่อสัปดาห์ และกลุ่มที่ 2 จะลดน้ำหนักเร็วกว่าที่ 1.3 กิโลกรัมต่อสัปดาห์ ผลสรุปก็คือกลุ่มที่ 1 นะครับจะมีค่า RMR ที่ลดลงแค่ 87.5 แคลอรี่ แต่กลุ่มที่ 2 จะมีค่า RMR ลดลงมากถึง 136.9 แคลอรี่ ทีนี้ 4 ประเด็นสำคัญของงานวิจัยชิ้นนี้ที่ดูย้อนแย้งมากๆก็คือ 1 ถึงแม้ว่าจะเป็นการรวบรวมบทสรุปจากงานวิจัยหลายชิ้น แต่มีเพียงงานวิจัยชิ้นเดียวเท่านั้นที่เกี่ยวกับค่า RMR 2 ขนาด samples หรือจำนวนผู้เข้าทดลอง อาจจะน้อยเกินไป หรือมันจะดูเหมือนว่าเราหาค่าเฉลี่ยความสูงของคนไทย แต่มีการทดลองแค่ 3 คนเท่านั้น 3. งานวิจัยบางชิ้นจะไม่ได้โฟกัสที่การ diet ที่ดีต่อเนื่อง การกินโปรตีนให้ถึง และการรักษามวลกล้ามเนื้อที่จะสำคัญมากๆ ต่ออัตราการเผาผลาญ และ 4 ผู้เข้าทดลองส่วนใหญ่จะไม่ได้มีการเล่น weight training และกินโปรตีนให้ถึงใน 1 วันเพื่อสร้างกล้ามเนื้อด้วยคำถามต่อมา ทำไมการเล่น weight training และการกินโปรตีนให้เพียงพอถึงสำคัญมากๆต่ออัตราการเผาผลาญ นั่นเป็นเพราะว่า 1. การกินโปรตีนให้ถึงใน 1 วัน และการเล่น weight training อย่างน้อย 2 ครั้งต่อสัปดาห์ จะช่วยลดการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อระหว่างการ diet เพื่อลดไขมัน และ 2. สัดส่วนเปอร์เซ็นต์ของมวลกล้ามเนื้อจะมีผลโดยตรงต่ออัตราการเผาผลาญระหว่างพัก หรือค่า RMR นั่นเอง ดังนั้นเพื่อนๆจะเห็นว่าถ้าเราลดน้ำหนักเร็วๆ โดยการกินน้อยๆ เรากินโปรตีนไม่ถึงใน 1 วัน และเราไม่เล่น weight training เพื่อสร้างกล้ามเนื้อ และลดการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อด้วย อัตราการเผาผลาญหรือค่า RMR ก็จะลดลง หรือระบบเผาผลาญจะทำงานช้าลง ในทางกลับกันนะครับ ระบบเผาผลาญของร่างกายเราจะกู้คืนได้ง่ายมากๆ ด้วยการเล่น weight training การกินโปรตีนให้เพียงพอเพื่อสร้างกล้ามเนื้อให้มีมากขึ้น และการกินอาหารให้เท่ากับอัตราการเผาผลาญหรือค่า maintenance ที่ไม่ใช่ calorie deficit ยกตัวอย่างเช่นในปี 2018 นักวิจัยได้แบ่งผู้เข้าทดลองออกเป็น 2 กลุ่ม นั่นก็คือกลุ่มที่ 1 ที่ลดน้ำหนักแบบเร็ว และกลุ่มที่ 2 ที่ลดน้ำหนักแบบช้า สิ่งที่พบก็คือ ถึงแม้ว่าผู้เข้าทดลองที่ลดน้ำหนักเร็ว จะมีค่า RMR ลดลงมากถึง 130 แคลอรี่ แต่พอพวกเขากลับมากินอาหารเท่ากับอัตราการเผาผลาญ ค่า RMR ก็จะดีดกลับขึ้นมาเหมือนเดิม หรือแทบจะเท่ากันกับกลุ่มที่ลดน้ำหนักแบบช้าครับ เพื่อนๆจะเห็นแล้วนะครับว่าเหตุผลที่ทำให้การลดไขมันและการลดน้ำหนักแตกต่างกัน หลักๆแล้วนะครับจะขึ้นอยู่กับ resting metabolic rate หรือค่า RMR พฤติกรรมการกินอาหารของเราโดยเฉพาะการกินอาหารที่เป็นธรรมชาติที่มีโปรตีนสูงๆ การออกกำลังกาย และการเคลื่อนไหวร่างกายระหว่างวันของเรานั่นเอง ทีนี้นะครับถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะเคย diet ผิดวิธีจนกล้ามเนื้อหายและเสี่ยงที่จะโยโย่และไม่สามารถลดไขมันต่อได้ หรือดูเหมือนว่าระบบเผาผลาญพังไป การที่เรากลับมากินอาหารให้มากขึ้นหรือเท่ากับอัตราการเผาผลาญ การกินโปรตีนให้เพียงพอใน 1 วัน และเริ่มเล่น weight training เพื่อสร้างมวลกล้ามเนื้อด้วย เราก็จะสามารถกู้อัตราการเผาผลาญให้กลับมาเหมือนเดิมได้ครับ ตอนนี้การลดน้ำหนักและการลดไขมันของเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างครับ ถ้ายังมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไร คอมเมนต์หรือว่ามาแชร์ประสบการณ์ได้เลยที่ด้านล่าง และถ้าตอนนี้เพื่อนๆไม่อยากเสียเวลาไปกับการลดไขมันและการ diet ที่ผิดวิธี และอยากจะมีหุ่นในฝันให้ตัวเองดีใจ และมั่นใจมากขึ้นภายใน 3-6 เดือนนี้ แอดไลน์มาตามลิงก์ด้านล่างมาพูดคุยและก็ปรึกษากันก่อนถ้าเคมีเราตรงกันนะครับ ผมก็มีคอร์สออนไลน์ที่ออกแบบมาสำหรับเพื่อนๆโดยเฉพาะไว้เราพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ